สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับ วงสว่างแล้วก็กรุงเทพนนท์นะครับ สิ้นสุดที่กรุงเทพนนท์นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราสตาร์ทที่ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง ที่จริงแล้วประชาราษฎร์สายหนึ่งเนี่ยเคย มีทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับ ลงเป็นคลิปให้ดูแต่ว่า เป็นการเดินทางสวนกันนะครับ ก็คือขาเข้า ก็จะเคยลงคลิปให้ เพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมได้ดูกัน แต่ว่าขาออก ขากลับสตาร์อย่าง คลิปนี้เนี่ยยังไม่เคยลงเลยนะครับ ก็เลย ได้โอกาสนะครับ ช่วงนี้ก็เลยมา ลง ขาออก ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ ช่วงแยกวงแยกบางโพนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ ก็ มา เข้าสู่ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับ ขอใช้คำว่าขาออกนะครับ เพราะว่าคือ ถ้าสวนทางกลับไปเนี่ยมันจะเป็นเข้ากรุงเทพ นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราเข้าออกมา จังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้ก็ วิ่งมาถึงตรงนี้ก็ยังอยู่ในประชาราษฎร์อยู่นะครับ ฝั่ง ซ้ายมือนี่เป็นโรงเรียนโยธินบูรณะนะครับ เห็นนักเรียนเดินอยู่ อันนี้ก็ย้ายมาจาก ที่เดิมนะครับ ที่เดิมที่ อาคารรัฐสภานะครับ ตอนนี้เป็นอาคารรัฐสภาแล้ว เขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ โรงเรียนเนี้ย แล้วก็ต่อด้วยวัดสร้อยทอง แล้วก็ เข้ามานะครับ ถึง ด้านหน้าเนี่ย ไอ้ที่เราเห็นนี่ก็คือ ในส่วนตรงนี้แดงๆนี้นะครับ เป็นสะพานพระรามหกนะครับ ซึ่ง จะเป็นสะพาน ทางรถไฟนะครับ ที่มีถ่ายหนังถ่ายละครกันเยอะ แล้วก็จะมาเป็น ต่อกันติดๆกันนี่ก็คือสะพานพระรามเจ็ดนะครับ อยู่ด้วยกันติดๆกันเลยนะครับ พระรามหก พระรามเจ็ด ในส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นสวนแล้วก็ทางขึ้น สะพานนะครับ อันนี้ก็ อยู่ ตรง เขาเรียกว่าสะพาน ทางขึ้นสะพานพระรามเจ็ด นะครับ แล้วก็จะเลี้ยว ขวาเข้ามาเนี่ยฮะเลี้ยวมาทาง เข้าสู่ถนนวงสว่างนะครับ ในส่วนของถนนวงสว่างนี่ก็จะเริ่มจากพระรามเจ็ดไปต่อกับถนนรัชดาภิเษกนะครับ ช่วงนี้รถค่อนข้างจะชะลอ ติดนิดนึงนะครับเออพูดถึงถนนวงสว่างนี่ความยาวมันประมาณหก กิโลเมตรนิดๆนะครับ ตามข้อมูลนี่ก็คือ หกจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถนนวงสว่างแล้วก็ จะเชื่อมต่อไปกับถนนรัชดาภิเษก นะครับ แล้วมาพูดถึงเรื่องรถเรื่องราเนี่ยไอ้ที่ชะลอชะลอกันอยู่นี่หรือว่าติดนี่ก็จะเป็น ช่วงขึ้นสะพานนะครับ รถก็จะ เบียด ขวาบ้างเบียดซ้ายบ้างก็เลยทำให้ ดูเหมือนว่ารถติดนะครับเหมือนท่านที่ผู้ชมดูก็คือ คนที่จะขึ้นสะพานเนี่ย บางทีเขาก็ไม่อยากจะต่อคิวก็เบียดมาทาง ซ้ายมือ เบียดมาทางซ้ายมือก็ทำให้รถชะลอส่วนคนที่ อยู่ เลนตรงนี้ซ้ายมืออยู่แล้วนี่ก็ จะขึ้นสะพานก็ขอทาง มันก็เลยทำให้รถติดหรือบางคนก็อาจจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ก็คือตรงฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่เลนแอดขับอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะ จะใช้ความเร็วเนี่ยรถไม่ค่อยติดเขาก็จะเบียดมาแล้วก็ค่อยไปดัก ข้างหน้าพวกที่จะขึ้นสะพานอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับก็คงจะควรจะ ต่อคิวกันไปเรื่อยๆนะหรือแม้กระทั่ง รถที่จะเลี้ยว ซ้ายเข้าซอยเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ทำให้รถชะลอหรือว่าช้าได้ นี่นะทางขวามือนี่จะขึ้นสะพานเนี่ย ก็รถก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับส่วนเลน ที่แอดวิ่งอยู่เนี่ย ไม่ติดเลยนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะมีแต่ บรรดาท่านที่ใช้รถแล้วก็เบียดลงมาอันนี้ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันมีกรวยวางไว้ ก็คืออ่ะมาพูดถึงเลนเราต่อนะครับอันนี้ถนนวงสว่าง จะไปสิ้นสุด ช่วงประชานุกูลนะครับก็จะเออไปช่วงวงสว่างนะครับ คือตรงหน้านี้ก็จะเป็นสี่แยกวงสว่าง เนี่ย สี่แยกวงสว่าง ถ้า เลี้ยวขวาก็จะ ไปบางซื่อนะครับ เตาปูน สามแยกเตาปูนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของถนนกรุงเทพนนท์ นะครับ แต่ว่าในส่วนของวันนี้เนี่ย ใช้ถนนกรุงเทพนนท์ช่วงแยกวงสว่างนะครับ ไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่แรก คือมาตัดเอาตรงสี่แยกตรงนี้นะครับ เพราะว่ามา วิ่งบนถนนวงสว่างนะครับ แล้วก็จะเลี้ยว ซ้าย ซึ่งจะเข้าสู่ถนน กรุงเทพนนท์นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับนิดหนึ่ง นี่ฮะตรงนี้แหละคือสี่แยกวงสว่างนะครับ ก็ เลี้ยวปุ๊บเนี่ยอย่างเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็ จะเป็นถนนกรุงเทพนนทบุรีนะครับอันนี้เข้าสู่ ถนนกรุงเทพนนทบุรีเต็มตัวนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิป ประชาราษฎร์สายหนึ่งวงสว่างแล้วก็กรุงเทพนนท์ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ จบคลิปตรงเส้นเขตแดนระหว่างกรุงเทพกับนนทบุรีนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ